นุน่นเนาะอย่ลอฮาเาจอจ,นะนะจ,จีมากอเลียนะเนะอย่าเนาะจีม้ากอเลียนะอ่อกอลเลียเแถาเอเป้พืดด้นใดๆเราปุ้มบัวน,น่ะอ่าจเนาะอย่าม้นจิกอเลียนะเทียจันตุนาอยากไก่ยืนะน,น,น,ะะยนะไก่ยืนนะจ่อตุนเจนะนะเจอย่าเราเข้าให้เตียแล้วอ่าจอท้ายเราเข้าด้วยกันจนะจ่อเจนรุ้ท้ายฮุรี แกงยอดมันนะนะยอดมันนอะเจเราสาให้เจี๋ยเลยเฮาลยจะนอหนอเต้นให้อยู่บุเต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 ้นให้พันจิกาหลีจิปอลยจะนอเจเจเราเฮาลยนอนเราตานะเออเจจันจีจันจีมากาหลีนะเจี๋ยอยมว่าเดย์เจนะกูเดย์เจกูเอาเฉพาะแค่รุ่นจันจีมอมอซะนอะเดาจันจีมอมอซะจอดองเราจะจีเอาจอมต้องเนาะจะจีเอานะเอาของมอมอเลยนอซะนะอ่าเจี๋ยกูเดย์จันจีนอ เจ๊ด้จนจิมฮักก็เลี้ยงนกกตาใชนะเอจะก่ยืนนะนะจะก่ายยืนแลจะมดตตะตาใชนะมดตเตะตจะมามดเจ้ลอนสัวจะมาเจ้าลอนไลนะตะตาดีนนะจะเอาดูจ้าตอนาเจจะน่าเจู๊ท้ายคูริตูนนะนะูท้ายคริตูนนะหอเปมงเจ๊ต้ชคูริก่ยืดนันะนะนะเจาเอาเฉพาะแค่ตุลีนนนะเจะกูว่าจะนเจ้าน่าเด็กกระตาใะ่เนาะไม่เจ้าน่าเด็กกรตาเจ๊กูจะม้วนสัวเจ๊เป็นใหะ chị nói nè chị nói chim hạc có chim hạc có lia giờ tiêu mua đây mình li nó tàn đi nó nè chị khỏi nói cho cái gì nè hỏi nếu mua cái gì vậy nè học cái gì là tao mua chim hạc có lia chim hạc lia là tao nè chị mua cho là hầu kia nè hỏi mua ý dài dài hầu dần tại là tao nè nó là tao nè à giờ chuyện cao nó ná chơi mới trẻ cho cho nó mới nên trẻ ra vì hai thế à mua chơi này qua luôn luôn à nếu trẻ chỉ cho hoàn là tao ná đi nó ná à mua cũng mua này nư muốn chuyện trẻ nó ruộng có ta cho nó cũng mua nữa trẻ với cho nó tuần nó ค่ะละจ๋อแกงอ่าเฮาจ๋งจี eh, ้คอลอ่าจ๋งจี้หมากอเลียเน่เจ๋ละเต้าลีเนาะนะเต้าจะน้อยหยอกกดซอเน่ตกกดซอตกกดซอตอกตี้เต้าจะน้อยกะปิที่เขาน้อยจะเขียนด้านะตอกเขียนด้าตัวนะอ่าตัวตาแจ๋จะน้อยยอปอเกานะจะไหนเฮาจ๋งจี้ปอเกาเน่นะ แกจะน้อยร้ายิแท็งนะต่อ้องชิแท็งเีาเต้ออีกรู้จีู้้ยสวนนะอีกรู้จี้ง้ยสวนเถอะยนี้จิ้งโขะเจ้าอีใช้เขาเม่เมมมะนาวตอนนจ้าแกงน้ำมันอยู่จ่มรสชาติเอ่อเกาเมเม่เนาะหนึ่ทกหนะนี่นอนนะน่าจะอยู่ละตัวยูกับซอเนาะต้าอยู่กับซอเจ้าอ้ยไม่ออกต้าอยูก็บซอเจ้าเนะจะตัวจอกปี้นะตัวจากปี้ถ้าอยู่ก็ซอก่อนนืละเอียดเนาะจะมา่เจ้า หมายเลจอกะปีเี่มาลเลจอจะเขีได้นะวิเนุ่มดได้ะจนตัวชอีเชลละเอียดนะจตัวจุกซ้อที่จะกีกันได้จ้าเจมาลเลขจอเขียได้เท่ามาลเลาจอจอกระปิจ้าเาได้ทหารลู่ลักเกาน่ะได้ตึเบาอยู่ว่าจุกซ้อหรอจุกซ้อเจตัวกุกซอตัวตีเท่ตัวกระปีเท่าตัวจอเขี่ได้นะเจจอดจอดนอนอ้ารีนอนน่ะเจจอดจอ เจนะจนเจยกูต้องมันสัวม้นล้างน้ำเกลือนมันสัวตานะเจต้องม้วพัวลีนอนะจนเจน่าจนเจต้องม้วนพัวลีนอนะเจยตอจนเจน้าเจนะเาจะสามมาดถดนนะตอกนปีสีไม่แม่จนนาเจมาเราจะนร่เนะีนอน้าจตอนจนเจนาเจอุได้่าจนเน้าจะทอดทอดดนนๆำานวิเตดนดอนาเจใจเพื่อนูจนเจจะนนูแล้วอ่ะเจเจ้าลีนอหนะะ chọn che che tư mô hào nó nơ chê nư chỉ sao hào còn nư chỉ chỉ hau hư còn nư e pishia s nơ chê cho ráo nơ Hào ít please đó chê cho cái gì của tú mắc lại đi nọ nơ cho cái gì mất lại nọ nơ chê cho xáo nó cho đó chi cho cái cá dữ thế cho giáo nó cho đó hơn nó nơ chê của trao cho chê của mà ní lò à Đo ra nơ này của cho xáo đê cho nó gì cho cho ok đi ok nên nó cho nó cho thì tao có nuôi cho gió xì xì cho nó cho mà lấy là khăn toàn bài nè nên nó nè nó nè chơi cho nhẹ em chơi nhẹ cho para cho cho ít điệp của para nên nó cho nó hơi nhẹ para cho tròn chế đó nè tròn chế trao lên thì nhẹ cho phồng chu rốt nè phồng chu rốt là trao tao cho rốt đi cho là tao nè nó nè chơi sáu đòn nè yêu khách cũng khách nè nè mua nó เนี่ยนี่นก er ็จะจ้ากัน uh ึกเอจมน้ำเอจวนอุดท่วมซะนะก็สอดด้จจนเจนนึก่เอแล้วนะที่น่จะจเจ้าต้งปีอยู่มั่วนะจะอยู่ลเจาอยู่ลาจ้าจอปอจันจีปอเานะจันจีปออยู่กัต้มันสวนะต้นสยมด่เดยยังมื่ลายนี่นอะนเทียอยู่ลาจ้าจอมะเขือเทศนะจะจีรสวนนี่หนอะนจะจีรสวนนั่นนี่น่าจาเตยต่ออเพื่อก็จะร้อยนึกมัวนะจะ้อหมัวเจ Chị... Like à giờ là trái không mấy nào cho nó sa sẽ nụ cọc cá cho nó sẽ nụ cáo cho nó nhưng chỉ có cho mà trái không mấy nào cho nó hay cáo vậy thì nó sẽ là giàu nè nhớ yushi nè nhớ để yushi đi cha nè à đi nó nè nó nè chè sai cũng chè rau tưới mua mua nè chè rau tưới mua mua ôi, sô cá sô lợn nè chè giờ là trâu mấy nào cho nó sa sẽ như chỉ sô cáo cũng nhiều cả muốn chỉ có giờ cũng trâu sa mấy nào nó cho nó mấy nào chè thấy nhiệt cần trâu chè trâu có xíu xíu nè เราขอชียเชียสเาจเจเรลีนอบีมีนอเจสมมามาคนเนอเลีนอเจตตยเพื่อจะมาลีดอนะสมมาดอเนอรเรามานาเทคนิคกันเราจะเราจะสมมาดอเนอราก็ก่อนเองจะมานาม้ามัเข้าไปแลเราจะร้าสซะนะอ่าลีนอเจกูจะเราจะรสแทงเนอจะเนอจะรสแทงกูต้องมดเดย์มัดลายลีนอนะเราสแทงลีนอเจชาเนอชาใชน่กันเจชาใชนุ่ก้าชาเจยูเนลีจาเจอ่าเราลีนแต่นอ ขั้นตอนนั่นน่ะจะอยู่เหนียรหรือจะอยู aquí, ่ปรุงห่หร evet. ืออยู่เหนียรนะดิโน่ที่จะเจ้าเนอะกูจะเจ้าระดับระดุเพียอไปใช้นะให้เตนจีก้ามเบาลิจานะเนอะกูจะเอามาเกาะเลี้ยนะเจดิโน่สุดนะเจ้เจ้าเนอะเดี๋ยวแล้เนอะกูลิแกงยอดมันปลาหน้าจะเสียแล้วเราตรงนี้น้อน่ะ đào lấy nó xong đi nó nó chỉ cá sắp là nè cho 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 có liên à chỉ để là nó đi nó là tao nè xe sẽ của chuẩn chế mà dù hao mà dù chỉ sót đó đó nữa chỉ chỗ tết thông tết thăng chế đi nó nè à nên chỗ tết chế tết đi nó nè họ cho cái gì nè cho cái gì là nuôi đi nó nè cho cái gì hao còn nuôi mua đi nó nè à cho nó chơi cho em mà chỉ có liên à đi nó mình chỉ cá sắp là nè chế lên thứ si gió nó chế lo sao uôn á lo của là tao nè จะเน้นเห่ายกูคลิปวิดีโอน่ารอปักกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์กดติดตามตัวกูเทเนะกูเที่มวม่อกำลังใจแล้วคลิปต่อไปเด้อไปใช้นะให้เจนจีกาชิบแล้นะนือรสชาติจะมันจีกาๆนะมันจีกาเมนเจีแม่ๆนนะมันมืที่การนะจะ้อจะออะไรจะย่ากุ้งจะจ้าอหนะอ่าย่างไทยนะจะซ้านะใช้แทนจีกกชบล้นะจะน้อยยมันจีกอลีอเทียจ่อก่ยืนนะเขาเชียงใกล้เจนะาจันเจกาหน้าดีนนะ